ถามได้หลายครั้งนะคะ ครั้งละ1ข้อค่ะ
นะ
ดูภายใน3วันนะคะ
สวัสดีนะ สวัสดี
เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ คุณแรกสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีไก่ลอยลิน
สวัสดีค่ะคุณแรกขอบคุณนะคะสำหรับใจส้มนะคะ
สวัสดีเจ้าทั้งหลาย
ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะคะ
สวัสดีเจ้าทั้งหลาย นะ เข้ามากันแล้วก็กดแชร์ออกไปเซ่
มีฮิปโปน้อยด้วยเฮ้
เข้ามากันได้
สวัสดีค่ะอาจารย์โออาจารย์ท็อป สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าทั้งหลายนะคะ
อืม